สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ KINGCJ Channel นะครับผมวันนี้อยู่กับเกม ROV นะฮะ เล่นกันประจำทุกสัปดาห์กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม มาดูกันว่ารอบนี้ episode นี้เราจะเล่นตัวละครอะไร และจะสามารถโชว์ฝีมือได้ดีขนาดไหนนะครับ ไปลุยกันเลยฮะ โอเค มาดูกันว่าวันนี้เล่นตัวละครอะไรกันดีนะครับ ซึ่งผมก็มีในใจอยู่แล้วแหละ นั่นก็คือตัว นี่ครับ Violet นะครับผม เลนล่างนะ ผมชอบ skill ตรงที่แบบว่ามัน combo ได้ดีนะครับผมสำหรับตัว Violet นะฮะให้ผมขอเล่น Violet แล้วกันนะครับสำหรับ part นี้นะ ไปดูกันเลย โอเค มาดูตัวละครกันนะครับผม ทางฝั่งเรามี Violet เวนไฮมิน่าชังน่าซิฟไฟนะผม ฝั่งนั้นเป็นทางด้านของเทรนมิน่าโอเมก้าซิฟไฟแล้วก็เขาหน้านะฮะเขาหน้า โอเค เราเข้ามาในเกมกันแล้วครับผมเอาแล้วทำไมมันมาอยู่เลนล่างกันเยอะจังเลย ขึ้นไปเสริมทัพข้างบนแล้วกันไปอยู่กับพี่ช้างนะฮะ ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า โอ้โหพี่ช้างพี่ช้างพี่ช้าง อืมไปหนึ่งดอกมา โอเค อุ้ย อืม ได้ไหมนะไม่ได้อยู่ อืม คนนั้นกลับบ้านอะ โอเคโอ้โหอีกดอกหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แวนเฮลไปจัดการเทรนกันเถอะ เอาเดินติดนะ รอก่อนนะครับพี่ช้างนะ โอเคสวย โอเคโอ้โหไม่น่าเข้าไปเลยไม่น่าเข้าไปเลย โอเค ขอระเบิดขอระเบิด โอเคเอา พี่มาทำอะไรที่นี่พี่มาทำอะไรที่นี่พี่ช่วยผมด้วยพี่ ช่วยผมด้วยพี่ ช่วยผมด้วยพี่ โอ้ย เข้าไปไม่ไม่สวยเลยจังหวะนี้ มีเลือดไหมโอเคไม่ต้องกลับบ้านฮะเลือดยังมีอยู่ โอเคโอ้โห ไม่ ไม่พี่ไม่ อู้เกือบตายแน่ โอเคโอ้ยไม่ตายว่ะ โอเคตาย ต้องกลับบ้านแล้วล่ะชุบปุ๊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 บ แบมยิงไปครับยิงไปโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ จะรีเลือดได้แล้วจะรีเลือดได้แล้ว มาหน่อยมาหน่อยโอเคสวย อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันดึงได้เหรอ เฮ้ยวิ่งมาวิ่งมาอุ้ยเกือบตายแน่ ไม่ท้อยังไม่ท้อเอาพี่ช้างไปสตันหน่อย โอ้โห โอเคผมขอเก็บเลือดแป๊บนึงนะฮะ อืม ไปไหนล่ะไปไหนล่ะฉันมาแล้ว โอ้ยไม่เข้าไปไม่เข้าไป มันยังไม่เห็นเรานะฮะความระเบิดไปแล้ว อืม ฮ่าฮ่า โอ้โห โอเค พี่ช้างพี่ช้างเอาหน่อยพี่ช้าง พี่ช้างเอาหน่อยพี่ช้างพี่ช้างเอาหน่อยพี่ช้าง อุ้ย โอเค อุ้ยโดนไปหนึ่งรอบ มันจะหยุดไหมนะมันจะหยุดไหมนะ อืมการการไว้กันตาย โอเคโอ้ผมโดนดอกสุดท้ายพอดีเลยสวยๆฮะโอเคดันป้อมดันป้อม สวยแตกแล้วแตกแล้วไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะไปไหนล่ะโอเค อย่างนั้นก็ได้ assist ด้วย โอ้พี่ช้างฝั่งนั้นก็โหดเหมือนกันเนี่ย เฮ้ยโอเคเอาดิเอาดิเอาดิมันต้องลงสักตัวสิวะ มันต้องลงสักตัวสิวะ เฮ้ยพี่ช้าง อืมเอา โอเคสวย มามามาพี่มาแล้วไปไหนล่ะไปไหนล่ะ โอเค มานาก็ใกล้จะหมดแล้วอะ โอ้ มาดิมาดิ ยิงอัดไปดิ ยิงอัดไปดิ โอ้ยมันมาแล้ว ยิงอัดไปดิยิงอัดไปดิ ยิงอัดไปดิ ยิงอัดไปดิโอ้โห Feel the sun Feel the sun Feel the sunshine you are my sunshine the only sunshine โอ้โหได้แค่ assist ว่ะ คนกลับนะกลับดีกว่าครับเจอกันหน่อยพี่โล่ พี่แน่นชุดพี่แน่นชุดพี่แน่นชุด อืม โอ้ยปาระเบิดผิด อืม สเต็ปต้องดีนิดนึงฮะ อืม อืม ไปไหนล่ะมาดิ มาดิพี่ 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 โอเคตายเฮ้ยเฮ้ยมันมีหุ่นยนต์มันมีหุ่นยนต์อยู่นี่ อืมโอ้ยผมไม่ได้ฆ่าทั้งนั้นน่ะ เอามันเอามันเอามันเลยเอามันเลยจ้าเอามันเลย อุ้ยโอเคสวย เกือบตายละ มาปืนเริ่มแรงละปืนเริ่มแรงละ สเต็ปต้องดีนะฮะถึงแม้เลือดจะน้อยแต่เราก็ยังคงจะ ยืนยันที่จะบุกต่อนะผม เฮ้ยงงอยู่งงอยู่ งงอยู่
An ally has been defeated.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหาย ทัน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  ทัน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 วิ่งไป โอ้จี้ อืม โอเคโอ้โหแป๊บนึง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  โอ้ยเกือบตายแน่ ครับสิครับท่านผู้ชม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เล่นบนเล่นบนเล่นบนแหมมาซ่าอยู่คนเดียวเลยนะ รู้ตัวแล้วยัง รู้ตัวแล้วยังรู้ตัวแล้วยังรู้ตัวแล้วยัง โอ้โหเปิดอันตีเหรอ เปิดอันตีเหรอคะ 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 นั่นไงเดี๋ยวมึง Feel the Sun อีกอะ Feel the Sun Feel the Sun Feel the Sun เอาหมุนหมุนหมุนอะไรอะ หมุนอะไรอะหมุนอะไรอะ โอ้โอ้ เฮ้ยให้หนีก่อนสิเออโอเค แม่มาได้ทันเวลาจริง ล้านหมดเลยฮะ ไปไปไปฝั่งนี้ก่อน โอ้เตรียมตัวตายได้เลย โอ้แล้วไปยิงอะไรวะนะ อืมโอเค ต้องแย่งกันหน่อยแล้ว กิงกิงไปกิงไป กิงไปกิงไปกิงไป กิงไปโอ้โหยังถึกยังถึกยังถึกมามา ต้องเอ็นแล้วมั้งต้องเองแล้วมั้งเนี่ยมันก็เก่งเกินนะไปตัวนี้ โอ้ย ยิงไม่ทันมันอีก ยิงไม่ทันไปอีก ยิงไม่ทันไปอีก ไป ถล่มป้อมมัน แตกแล้ว ตอนนี้มานาหมดฮะ อืม โอเค ไป จบเกมซะ จบเกมฮะ เรียบร้อย บูมชกลา victory ครับผม เอ็ม วี พี น่าจะเป็นของแวนเฮลนะ ดูดิ โห skin เทพแล้วยังเล่นเทพอีกนะฮะ กดไลค์เพื่อนหน่อยครับ ไป ผมน่าจะได้เป็นรอง เอ็ม วี พี นะผมที่ สิบสามจุดสาม นะ ค่า สิบเจ็ด assist เก้า แต่ไม่ตายเลยนะฮะ แต่ว่า เอ็ม วี พี ฆ่าไปได้ถึง ยี่สิบแปด ตัวนะผม assist ห้า แล้วก็ตายไป สอง นะครับ ฝั่งนั้นเป็นทางด้านของหุ่นยนต์นะ คุณหุ่นยนต์นะผมเป็น เอ็ม วี พี ไปนะผม ฆ่า สอง assist สาม แล้วก็ตายไปถึง เก้า เลยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อๆไปครับผม See you again ฮะ